สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินอ่อมน่องวัวจ้ะหรือเขาเอิ้นว่าลกวัวนะคะพี่น้องจ้าอีแม่เพิ่นอ่อมให้ใหม่ๆหอมๆแล้วก็ แจ่วพริกเปรี้ยวเค็มเฮานะพี่น้องแล้วก็มีผัก ใบเลื่อยนะผักหอมเปรย์นะพี่น้องแล้วก็มีผักหอมป้อม ผักหนอก บักเขือพวง แลดิดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะกล่องข้าวเหนียวมาเด้อจ้ะมาเด้อมากินข้าวกับอิหล่าเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกัน เอ้าสดจ้ะจักบาทกัน ของมักของหายากของแพง งัวตาออกลูกจ้ะ แซ่บ พี่ แซ่บแล้วจ้ะ เป็นพวงเป็นพวง โอ้ คุยจ้า ปักแข้ง ฮ้อนก็ฮ้อน แซ่บแซ่บ นัว แซ่บหอมนะพี่น้องนะ ผู้ใดที่สอบถามว่ากินหลายปานนี้เป็นหยังเจ้าคือบ่อ้วนไปหนานะพี่น้องจ๋า อีหล่าดูแลสุขภาพและรูปร่าง ดื่มกาแฟ B7 กล่องนี้ประจำทุกวันนะคะ อีหล่าดื่มมื้อละ 6 ซองนะพี่น้อง เช้าเที่ยงแล้วก็มื้อหนักตอนเย็นนะคะพี่น้องจ๋า ผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของความดันเบาหวานนะคะ ปวดคอเข่านะคะ นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิทนะคะ พี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาไม่สดชื่น สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะคะ พี่น้องจ๋า วันละ 1 ซอง ก่อนอาหารเด้อพี่น้องเด้อ 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรี แล้วก็โปรโมชั่นที่ฮอตฮิตมากที่สุดก็คือ 4 กล่องแถม 1 กล่องแถมแก้วแถมถุงผ้าในราคา 990 แล้วก็ ใครที่ไม่อยากได้ของแถมเป็นแก้วเป็นถุงผ้านะคะ เอาไปเลยจ้ะ กิฟต์เซ็ตตัวนี้นะคะ ทั้งหมด 55 ซองในราคาเพียง 990 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากดูแลสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกันก็ทักแชทหรือโทรเข้ามาได้นะจ๊ะ บอกไปกับเกงปากพี่น้องเขาติดแขว มึงมันอ่ะ อีแม่ถามว่า เอาตอนหน่อยหรือตอนใหญ่ ตอนใหญ่พอดีคำ ใหญ่พอดีคำ บ่คาวเด้จ้ะ ถ้าผู้เฮ็ดเป็นก็จะหอมแซ่บบ่คาว แซ่บ บ่ปากบ่ติ่งแซ่บแฮง ปะโถ มัน พวงมัน น่องวัวมันสิเป็นพวงใหญ่ๆเลยเด้พี่น้องเด้ คนอีสานสิฮู้จ้ะ แต่ว่าคนไทยเพิ่นก็คือสินึกภาพบ่ออกเนาะว่าน่องวัวมันคือหยัง รกค่ะ รกวัว แซ่บๆ รสชาติมันเป็นจั่งใดก็อธิบายบ่ถูกดอกพี่น้อง ฮู้แต่ว่ามันแซ่บนะ หอมดี นุ่มลิ้นนุ่มแข้ว โอ้ แซ่บ ส่งยอให้เด้อ ส่วนนี้พี่น้องคืออยากกินแซ่บๆไปนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ้าสำหรับผู้ใดที่สอบถามว่าดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไงนะคะ ก็นี้เลยจ้ะ อิหล่าดื่มกาแฟตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพพร้อมรูปร่างไปพร้อมๆกันอย่างปลอดภัยนะคะพี่น้องจ้ากาแฟ B7 อิหล่านี่ดื่มวันละ6ซองเช้า2เที่ยง2มื้อหนักอีก2นะคะพี่น้องก่อนอาหารนะ 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่ลูกค้าสั่งซื้อมากที่สุดก็คือ ซื้อ 4 แถม 1 แถมแก้วแถมถุงผ้าในราคา 990 หรือผู้ใดที่บ่อยากจะได้แก้วแล้วบ่อยากได้ถุงผ้านะพี่น้องจ๋า เอาตัวนี้ไปเลยกิฟต์เซ็ตกล่องแดงนะคะ กล่องแดงตัวนี้มีทั้งหมด 55 ซองในราคาเพียง 990 บาทเท่านั้น ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มเด้อ ผู้ใดสนใจ อยากจะฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกันอย่างปลอดภัย ทักแชทใต้คลิปหรือโทรเข้ามาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า